สวัสดีจ้า มาพบกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้มีเมนูกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยแบบโบราณ ทำง่ายๆ หอมมันอร่อยถูกใจแน่นอนจ้า วันนี้แม่ผึ้งไปเดินตลาดมาได้กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆนะคะ เลยจะมาทำเมนูง่ายๆเลย กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย เริ่มต้นด้วยการล้างกุ้งด้วยเกลือจ้ะ จะช่วยลดกลิ่นคาวแล้วก็ทำให้กุ้งนะคะ สะอาดตัวใสน่ารับประทานเลย ล้างเสร็จแล้วเราก็นำกุ้งมาตัดแต่งได้เลยค่ะ แม่ผึ้งจะตัดส่วนที่เราไม่ใช้นะคะ ออกให้หมดเลย ผ่ากลางหลังของกุ้งแล้วก็ดึงเอาขี้กุ้งดำๆนะคะ ที่อยู่ตรงกลางออกมาจ้า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แม่ผึ้งจะใช้กรรไกรในการตัดแต่งตัวกุ้ง ทำให้กุ้งไม่เละ แล้วก็สะดวกมากๆเลยจ้ะ เคล็ดลับนะคะ ให้กุ้งเนื้อเด้งแล้วก็สีสวยสำหรับเมนูกุ้งทอดกระเทียมพริกไทย แม่ผึ้งจะไม่ปอกเปลือกกุ้งออกนะคะ เครื่องปรุงแบบง่ายๆเลยค่ะ มีกุ้ง ห้าร้อย กรัม กระเทียมพริกไทยรากผักชี เกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวตามสูตรเลย รับรองว่าอร่อยชัวร์ กระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็เกลือค่ะตำรวมกันนะคะ นอกจากจะได้กลิ่นที่หอมแบบโบราณแล้ว เกลือจะช่วยชูรสของกุ้งนะคะ ให้มีความอร่อยเข้มข้นเค็มพอดีเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีตำรวมกัน เรามาปรุงรสกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยเพิ่มนะคะ แม่ผึ้งจะใส่ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนชา แล้วก็กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่เราตำรวมกันไว้จ้ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันใช้ไฟปานกลางนะคะ นำกุ้งที่หมักเรียบร้อยแล้วลงไปทอด ในการทอดกุ้งนะคะ เราจะใช้ไฟปานกลาง เพราะถ้าไฟแรงเกินไป เนื้อกุ้งจะแข็งค่ะ ทานไม่ค่อยอร่อย ค่อยๆนะคะ ใจเย็นๆ ทอดไปเรื่อยๆ ก็จะได้กลิ่นหอมของกระเทียมพริกไทย ลอยมาแตะจมูกจนอยากทานเลยจ้ะ แม่ผึ้งจะเก็บเปลือกกุ้งไว้นะคะ เวลาทอดเนี่ยก็จะทำให้มีสีส้มสวยน่าทาน แล้วก็ส่วนเนื้อของกุ้งเนี่ยจะไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มเกินไป อร่อยเด้งเลยจ้า ผัดจนกุ้งสุกเป็นสีเหลืองทองน่าทานแบบนี้ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากๆทั้งสองด้าน ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยแบบง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง กลิ่นหอมๆของกระเทียมพริกไทยพร้อมกับซอสมันกุ้งเข้มข้นแบบนี้นะคะ รับรองว่าถูกอกถูกใจทุกคนแน่นอน กุ้งเด้งๆหอมๆเย้ายวนชวนให้หิวแล้วจ้า ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย ราดด้วยซอสมันกุ้งแบบนี้ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยเหาะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเลยจ้า ทุกท่านลองทำตามสูตรนี้เลยนะคะ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยแบบง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้ง ใครๆก็ทำได้ ถ้าท่านชอบการทำอาหารแบบง่ายๆ อร่อยๆในทุกวัน กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามครัวแม่ผึ้ง แล้วมาทำอาหารอร่อยๆด้วยกันในทุกๆวันเลยจ้า